โอ้ยเตะไปไหนน่ะนะโอ้ยหนอ เอาไม่แม่นนะเสียไม่แม่นนะเสีย เอาไปแล้วโอ้เตะไปเลยไปเลยไปเลยมาโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไป โอ้เสียมา ไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วโอ้ย สวัสดีครับน่า อยู่กับพี่เพชรร้อยโลอีกเช่นเดิมเห็นสนามเตะตะกร้อครับพี่น้องเอาโอ้ยโอ้เราจะพาเสาลม เอากลาง ไปไหนแล้ว กลางกลางสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ่าเอาให้กลางเอาให้กลาง เอาเห็นมองเตะตะกร้อพี่น้อง มันมีโอมือเนี่ย อ่าพอดีแล้วพอดีแล้ว โอ้เน็ตกับเก่าๆซะละ ดูข้างนอกดีกว่า เอาอย่างเบิ่งข้างนอกพี่น้อง อ๋อรถผักสวัสดีครับ โอ้โอ้ โห นี่เขียวเชียวอุ้มดิดิพี่น้องเอ้ย หดผักยังบ่แรง หดผักหดผัก นี่ครับเราก็มาอยู่กับสวนผักพี่โจเหมือนเดิม อืมสวนผักพี่โจ สวนผักสวนผัก รถผักยามเย็นมัน เบิ่งให้หน้าเพิ่นบ่มี คันแท้เด้พี่น้องเบ้ย แล้วไปสดดูหูลูกปลาบ่เห็นฮอดคันแท้โอ้ยจะเป็นดีคัก ใส่โดนบ่ได้ว่านเข้าเนี่ยว่านปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือบ้านเฮาเด้ แบกว่านจนแขนละ นี่ครับ กล้วยนี่มันแยกออกมาหลายต้นแล้วนั่นเนาะ แต่ก่อนมีน้อยๆต้น ไปครับคลิปนี้กับสำนีแหละครับ